เราต้องการป้อง ที่จะป้องกันตัวเองท่านก็บอกไว้ ถึงจะมี กองทัพแต่ไม่มีศีล ก็แปลว่าไม่ได้ป้องกันตัวเอง สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาได้แต่ถ้าหากว่าเรามีเป็นผู้มีศีลผู้มีธรรม ถึงแม้ว่าจะไม่มีกองทัพไม่มีอะไรไม่มีอาวุธภายนอก แต่เราก็ปลอดภัย นี่ก็ต้องดูแลตัวเองแบบนี้ แต่เทียบการปฏิบัติเหมือนกับป้อมปราการที่อยู่ชายแดน มีเฮริมีโอตตัปปะเป็นคู่ แล้วก็ถนนรอบ มีศรัทธาเป็นเป็นหลักมีสติเป็น นายทวาร คอยตรวจดูคนที่จะเข้าที่จะออกนั้น คนไม่ดีเข้ามากั้นไม่ให้เข้า โดยเฉพาะคนที่ดีเข้ามาได้ มีปัญญาก็เป็นกำแพง ฉาบฉาบไว้ดี ศัตรูก็ไม่มีที่จะเกาะได้ ทหารของเราก็ความเพียรเพียรชอบ อาวุธของทหารนั้น ก็ธรรมะที่เราศึกษามาที่เราฟังมา เพื่อใจของเรามัน ฟังหลายอย่างแต่ละวันแต่ละวันอย่างทุกวันนี้ ฟังได้ตลอดวัน แต่สิ่งที่เราฟังนั้นมันสาระประโยชน์หรือเปล่ารับรองไม่ได้นอกจากว่าเราตั้งใจที่จะฟังธรรมศึกษาธรรม นั่นแหละเราจึงจะมีอาวุธภายในจิตใจของเราศัตรูเข้ามาคือกิเลสเข้ามา เราจะได้รู้จักวิธีต่อสู้กับมัน และมีอาหาร คือสมาธิ ที่จะให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับกิเลสได้ นายทวารก็จะได้มีความเข้มแข็งทหารก็จะมีความเข้มแข็งได้ ต้องฝึกใจให้เป็นสมาธิ นี่วิธีป้องกันตัวเอง ป้องกันโดยรอบ ถึงแม้ว่ามันมีไม่มีทหารไม่มีทางทัพ ไม่มีกองทัพ แต่เป็นผู้มีศีลผู้มีธรรมก็เป็นผู้ปลอดภัย ต้องสำนึกอยู่แบบนี้ตลอด